อันนี้คือ น้ำใบเตย อันนี้คือน้ำดอกอัญชัน อันนี้คือแป้ง อันนี้คือเกลือ อันนี้คือน้ำตาล อันนี้คือฟักทองใส่แป้งก่อน
น้ำแป้งลงไป แล้วค่อยเท
แป้งให้หมดเลยเหรอ
ค่อยๆเทนะ
ของปันปันด้วยทีละคนลูกเดี๋ยวมาถ่ายให้นะ
ทุกคนฟังหรือเปล่า
ปังปัง <laughs>
เฮียก็
เกลือเกลือเกลือ
ดังนั้นเราก็จะใส่เกลือ
นิดนึงนะลูกอย่าเยอะ
ขนาดนี้เหรอ
เอา
แล้วก็ใส่เกลือเข้าไป แล้วก็ผสมกัน
น้ำตาลด้วยครับ
น้ำตาลด้วย
น้ำตาล2 ช้อน
น้ำตาล2 ช้อน 1
พี่วิผสมก่อน
2แล้วตอนนี้เราจะมาผสมก่อน
เฮียมาดูสิ โอ้โห
โอ
แป้งบัวลอยปันปันสวย
้
อันมันทำตามเหมือนพี่พีชไปดูนะ
มากเลย
ขยับแรงๆเลยโอ้จะได้แล้วครับ
ครับทุกคนไม่ได้แล้วนะ
เป็นสีอะไรครับ
เป็นสีเขียว มาจากดอกใบเตย
ดอกใบเตยใบเตยได้จากใบเตย เฮ้ยพี่พีทนวดแป้งดีอ่ะ
เอาล่ะทำไมต้องใส่อีกเนี่ย
มือเดียวลูกมือเดียว
ทำไมใช่มือ
มือหนึ่งจับกระมังไว้ครับ
นี้พีชกำลังปั้นบัวลอยอยู่ครับ แล้วพีชก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยม
พี่พีทต้องไม่โยนนะคะ
อย่าใช้เยอะ
ไม่ใช้ลูกใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ใช้ลูกใหญ่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หมดเร็ว
มันหมดเยอะ
นี่ไงลูก
ลูกอะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยม
ออกมาว่ามันใหญ่เกินไป
ไม่ นี่มันกลายเป็นลูกอะไร
นะครับ
ลูกเท่านั้นเลยเหรอ
บัวลอยที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่ใหญ่ที่สุด
บัวลอยที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ปั้นอย่างนี้ลูกนี่
เข้าใจแล้ว
บัวลอยที่ใหญ่ที่สุดของนคร
เอาลูกน้อยๆลูกถ้าลูกใหญ่มันจะ
ไทย dessert
Thai dessert. And then what you will put there?
Milk,
Milk and
coconut milk.
coconut milk. Okay. What's the flavor of the green one you have?
There is no flavor, just flavor of the coconut milk and the powder.
This is sweet potato.
Green is made out of the green thing. You know, in Amazon, there's the black thing.
I see there, I think panda.
Yes, good. And yellow is made out of the pumpkin.
Ah, okay.
Blue is made out of
I think this is not pumpkin. Pumpkin or sweet?
pumpkin.
Ah, okay. Pan Pan, can I pass
ยาย
Can I pass? Bye.
เวลาทำสามสีแล้วทุกคนนี่คือรูปโลกของพีท
รูปโลกมีสีอะไรบ้าง
มีสีเขียวกับสีฟ้า ทำได้ง่าย
ทำได้ง่ายๆเลยเหรอครับเอามา mix กันใช่ไหม
ๆนะครับ แค่ผสมสีสีฟ้า หรือสีเหลืองหรือสีเขียวตามใจชอบ
เลยค่ะเหมือนแป้งโดเลยค่ะ
ของมันพันฟังแล้ว
ของพี่พีชสีเหมือนวาซาบิเลย
มาม่าของมันพันฟัง
ของพี่พีชสีเหมือนวาซาบิ
ไหน
มาม่าขอทำบัวลอยอีกหน่อยขอร้อง
ได้เลยปั้นเลยครับ ไหนพอใจขนาดไหนคะ
มาม่านี่คือประเทศ
พอใจถือหน่อยสวยไหมคะ สวยมากเลย
นี่ก็ฝันร้ายของแมวเหมียว
พี่จะไปตั้งหม้อด้วยดูกะทิ
ไม่เอาหมายถึงว่านี่ไม่ใช่ฝันร้าย
ขอพี่ไปทำกะทิหน่อยได้เปล่า
เหมือนตำรวจกำลังทำอาหารอยู่
ตอนนี้เราจะเอาบัวลอยไปลวกครับ
ใช่ค่ะ
โอเคไปเลย
ไปเลย
ขอเล่นกับบัวลอยเฮ้ไปกันเถอะเพื่อนมาม่าอยากทำบัวลอยอีกอ่ะ
ไปสิครับ
ไปกัน
ก่อนเราจะลวกบัวลอยก่อนหลังจากนั้นก็ไปแช่ในน้ำเย็นจะได้มันไม่ติดกัน
ลวกในน้ำอะไรครับ
ลวกในน้ำร้อนก่อน
น้ำร้อนใส่อะไร
หลังจากนั้นก็รอ
ต้องให้มันลอยเหรอพี่ต้น
ต้องให้มันลอย รอให้เรารอก่อนตอนนี้หมาปิดตอนนี้บัวลอยมันขึ้นหมดแล้ว
ลอยเหรอเขาเรียกลอย
ลอยหมดแล้ว
สีอะไรพี่สีสวยมาก
โหมีสีอะไรมากครับ
นี่สีฟ้าสีเหลืองกับสีเขียว มันไม่ใช่สีม่วงเพราะว่าเราใส่ดอกอัญชันน้อย
มันก็ออกม่วงอ่อนๆนะ พี่พีตักอันที่ลอยมาใส่น้ำมาเลย
ตักอันที่ลอยไปใส่
พี่ต้นพี่พีตัก
เดี๋ยวเรารอก่อนนะ รอให้มันขึ้น อันเดี๋ยวแป้ง
มันจะใสๆใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ค่ะเดี๋ยวแป้งมันจะไม่สุกต้องให้มันลอยขึ้นมาก่อน
นี้ แล้วก็ ตักกลับมา อ่ะ แล้วก็ ใส่ในนี้ ตักใหม่ ใส่เข้าไป
ป้อนน้ำเลย
ปันปันกับพาใจทำอะไรคะ
ไม่อยากทำบัวลอยอีกอ่ะ
เราจะทำ
ทำเลยค่ะ
มาม่ามาม่าครับ
ครับ
เอาก็มาหาตรงนี้หน่อย
แล้วก็จะกินถ้ามันเสร็จแล้ว
ทำไมอยากทำบัวลอยอีกอ่ะ
ถอยหลังหน่อย
เอานี้นี่ไงเต็มแล้ว อร่อย